ปล่อยบังไฟของพี่น้อง เจ้าภาพเจ้าทิน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ผู้ใหญ่บ้านบูหา
ไปทุกท่านจงโชคดี
บวกสอไก่ลุงครับ
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกบาย โอ้ยจันคักแค่นอกอะเด้ จันคักนะครับหมุนรอบจัดเกินไปนะครับผม
มาคือ
ดึงโตนะครับ
คนขับรถบอกไว้ขาด
เออ อ่ะรอลุ้นกันไว้บ่ลำดาบก็ดีแล้วนะครับมันเขาข้อใดก็มีลุ้นอยู่นะครับยี่สิบสี่สิบนะครับมา
รอบจัดขนาดนั้นเลยเออ
เหลือแต่หมานครับหมุนรอบจัดมากนะครับเป็นจันๆเลยนะครับเบิ่งหันนี่
คือจังขับรถบอกไว้ขาด
ดึงโตนะครับ อ่ะเบิ่งการเข้าข้อที่เป็นยังไง
รอบ
อ่ะรอลุ้นกันต่อไปครับเบื้องต้นกับบ่ได้เสียหายหยังหลายเท่าใดครับบ่ได้ล่ำครับ อ่ะหัวยอดสุดคำข้อ ทำงานแล้วนะครับอ่ะเหลือแต่หมาแล้วครับตอนนี้
ทุกอย่างยังสมบูรณ์
ทุกอย่างสมบูรณ์ครับ หางดีครับเบื้องต้นครับ คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆครับอ่ะรอลุ้นกันต่อไปครับเบื้องต้นดีแล้วนะครับ ไฟบ่ค่อยเลี่ยหางนะครับ อ่ะปล่อยควันออกมาโชว์แล้วก็เห็นถนัดนะครับ
สองนาทีนะพ่อใหญ่
สองนาทีผ่านไปนะครับ เห็นถนัดแล้วนะครับผมอ่ะรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นจังใดนะครับผม
อากาศมันดี
อากาศดี
ดาฟ้ามันดี
อ่ะรอลุ้นกันต่อไปครับ
นะครับ
ครับบ่พลิกท่าพลิกทางนี่น่าจะหวานเจี๊ยบนะครับผมหาอีกสองร้อยนะครับรอลุ้นกันไปครับ
สองร้อยก็ได้ตังค์แล้ว อ่าตังต้นทุนแล้วใส่ถุงไว้ตังกำไรมันนั่น เอาไปซื้อต้นนั้น
<laughs>
มันจะอยู่โตทั้งสอง
เออ
พลาดไป
สองร้อยผ่านไปครับผมหาอีกร้อย
ขออีกร้อยสี่สิบ
หาอีกร้อยสี่สิบห้ากับหวานเจี๊ยบครับอ่ะรอลุ้นต่อไปครับ
สุภาพรคนฟ้า
สองร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับผมน่าจะหวานเจี๊ยบนะครับอ่ะรอลุ้นกันต่อไปครับ
พรพระแก้ว
โผล่ออกมาแล้วนะครับผมกินเลยนะครับหวานเจี๊ยบนะครับไต่ควนงองอครับ
อยู่ใต้คนงอครับ
อ่ะรอลุ้นกันต่อไปครับ
ครับ
สามร้อยสามสิบผ่านไป
เบิ่งเลขห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบพุละ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนะครับอ่ะรอลุ้นกันต่อไปครับรอเวลาจริง
เติม
สามลงมาตึง
สามร้อยเจ็ดสิบคะแนน
สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ